จัดฟันแล้วต่อไปฟันจะล้มง่ายจริงหรือไม่ จะพูดว่าจริงก็ได้นะครับ แต่อยากให้ฟังให้จบก่อน ที่บอกว่าจริงเนี่ยคือมันเกิดกับทุกคนครับ ไม่เกี่ยวว่าจะเคยจัดฟันหรือไม่จัดฟันมาก่อน มันเป็นกระบวนการธรรมชาติเหมือนกับคนเราที่อายุมากขึ้น ผิวจะมีริ้วรอยมากขึ้น มันเป็นอะไรที่ห้ามไม่ได้ ฟันโดยธรรมชาตินะครับ เมื่อใช้งานไปเรื่อยๆจะมีรอยสึกระหว่างฟัน ซึ่งเกิดจากการเสียดสีกันเอง จากการใช้งานโดยปกติ ดังนั้นนะครับ ฟันก็จะดันตัวจากข้างหลังมาข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ เพื่อชดเชยการสึกหรอตรงนี้ ถ้าไม่มีกระบวนการนี้ฟันคุณก็จะหลวม เศษอาหารจะติดง่าย แล้วก็จะมีฟันผุในที่สุด แต่กระบวนการนี้นะครับ ถ้ามันเกิดมากเกินไปนะครับ ฟันก็จะดันมาข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ มันก็อาจจะเกิดถึงขั้นฟันซ้อนเกได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันเนี้ยบางคนก็จะเรียกว่าฟันล้ม แต่ที่หนักๆเลยนะครับ คือกรณีที่คุณไปถอนฟันกรามซี่แรกมานะครับ เพราะฟันซี่สุดท้ายที่พยายามจะดันตัวเข้ามา เพื่อชดเชยรอยสึกตรงนี้นะครับ มันจะไม่เจอฟันที่ถูกผลัก ก็เลยล้มเอียงเข้ามาในช่องว่าง อันนี้ก็เป็นฟันล้มอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นนะครับถ้าคุณไม่อยากมีฟันล้มนะครับ ไม่ว่าคุณจะเคยจัดฟันหรือไม่จัดฟันมาก่อนก็ตาม หนึ่งคือคุณต้องมีฟันครบ การผลักฟันโดยธรรมชาติก็จะสมดุลไม่เกิดการล้มเอียง สองนะครับ ถ้าคุณจัดฟันมา คุณอยากให้ฟันคุณสวยเหมือนตอนเพิ่งจัดฟันเสร็จนะครับ คุณก็ต้องช่วยหมอใส่รีเทนเนอร์ให้ด้วย ตามที่คุณหมอแนะนำ สรุปคือไม่ว่าคุณจะเคยจัดฟันหรือไม่จัดฟันนะครับ ก็มีโอกาสฟันล้มเท่าๆกัน แต่คนที่เคยจัดฟันมาก่อน เวลามันล้มมันจะเห็นชัดกว่าคนที่ไม่เคยจัดเท่านั้นเองครับ